กลุ่มควันไฟที่ลุกไหม้บ่อขยะภายในหมู่บ้านตาลชุม ตำบลตาลชุม อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนตาลชุมพิทยาคมประมาณ100 เมตร ลอยฟุ้งกระจาย แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้ทั้งกับครูนักเรียน รวมถึงชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ อย่างที่โรงเรียนตาลชุมพิทยาคมที่นี่ค่ะมีครูและนักเรียนรวมกว่า 300 คน เด็กๆ และครูต้องทนสูดดมควันและกลิ่นที่เป็นมลพิษจากการเผาขยะในบ่อ ที่ผ่านมาโรงเรียนก็เคยทำหนังสือขอความช่วยเหลือไปทั้งอบจ.น่าน และอบต.ตาลชุม แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข มีแค่การนำรถฉีดน้ำเอามาดับไฟตอนที่มีการเผาขยะเท่านั้น แต่ก็ดับไฟได้ไม่หมด เพราะว่าเวลาที่น้ำหมด ควันไฟก็ปะทุขึ้นมาอีก ทั้งเด็กๆ และครูต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขจัดการปัญหา เพราะกลัวว่าถ้าปล่อยไว้นานค่ะ จะเป็นอันตรายกับสุขภาพของนักเรียนและครู
เผาตั้งแต่
ครูโรงเรียนตาลชุมบอกว่ามลพิษที่เกิดขึ้นจากการเผาขยะทำให้ตอนนี้มีครูและนักเรียนหายใจไม่ออก เริ่มแน่นหน้าอก ที่ผ่านมาครูก็เคยพานักเรียนไปส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตาลชุมมาแล้วหลายคนด้วย ThaiPBS สอบถามเรื่องนี้ไปที่นายณัฐกรพุทธรงค์เป็นนายกอบต.ตาลชุม ชี้แจงว่าบ่อขยะดังกล่าวเป็นบ่อแบบฝังกลบ เพิ่งจะมามีปัญหาเรื่องการเผาเนื่องจากน้ำท่วมค่ะ
โรงเรียนตาลชุมนะคะห่างแค่100 เมตรนะคะ
ทำให้จำเป็นต้องเผาขยะในปริมาณมาก
อันนี้คือบ่อขยะของหมู่บ้านค่ะ
และที่ผ่านมาก็จะใช้รถดับเพลิงเข้าไปดับแต่ว่าตอนนี้รถเสียจึงมีการเร่งประสานกับอบต.จอมจันทร์ซึ่งอยู่ใกล้เคียงให้นำรถน้ำเข้าช่วยดับไฟแล้วค่ะ
บ่อขยะของหมู่บ้านตายนะคะ สภาพจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะคือสภาพค่ะ ห่างโรงเรียนแค่ว่าดับแล้ว เอารถอบ